สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ หรือว่าช่างหยัดศรีสะเกษเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบลูกสูบนะครับ อันนี้สำหรับน้องๆมือใหม่ น้องๆช่างใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ เห็นลูกศรอันนี้ก็ ไปหันไปทางด้านไอเสีย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นสองจังหวะเราให้ดูปากแหวนครับ เห็นปากแหวนไหมครับ นี่ให้หันมาทางด้านไอดีนะครับ อันนี้เป็น nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ ตากลมนะครับ อ่าเห็นไหมครับหมุดนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจตัวหนังสือ ไม่ต้องสนใจลูกศรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้สนใจปากแหวนให้หันมาทางด้าน ไอ ดี นะครับ อันนี้เขาประกอบมาถูกนะครับ จะเป็น nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ nsr หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือพวกพวก แดด แอล เอส อะไรพวกนี้นะครับ หรือยี่ห้ออื่นนะครับ ที แซด อะไรพวกนี้นะครับ เค อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ ยกเว้นรถแข่งนะยกรถแข่งจะมีปากแหวนที่อยู่ทางด้านไอเสียนะครับ ก็มีนะครับ อันนี้เอามาคร่าวๆนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรตัวหนังสือลูกศรอะไรบนหัวลูกสูบเลย ให้ดูปากแหวน ให้หันไปทางด้านทางด้านไอดีนะครับ อันนี้เขาประกอบมาถูกอยู่นะครับเขาประกอบมาถูก อันนี้ประกอบมาใหม่ๆทำมาใหม่ๆ แต่ว่าขี่ไม่ได้นะฮะ ก็เขาก็ส่งมาให้ผมจัดการให้ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับน้องใหม่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ก็ถ้าเป็นสองจังหวะก็ให้ดูปากแหวน ให้หันไปทางด้านไอดีเสมอนะครับ อย่าหันมาทางไอเสียนะ มันจะไปงัดปาก มันจะไปงัดพอร์ตไอเสียเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม ให้หันไปทางด้านไอดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเอามาฝากเพื่อนๆ คลิปสั้นๆ ง่ายๆ ทริคง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสี่จังหวะมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สี่จังหวะก็มีดูการหลบวาล์ววัดกระโปรงลูกวัดสลักนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบางรุ่นก็จะหันลูกศรลงบางรุ่นก็จะหันลูกศรขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสี่จังหวะนะ แต่ถ้าเป็นสองจังหวะก็ตามนี้เลยครับ ปากแหวนให้อยู่ด้าน ไอ ดี เสมอนะครับ ยกเว้นรถแข่งรถบางรุ่นจะเขาออกแบบมาให้ปากแหวนอยู่อยู่ในด้านไอเสียนะครับ อันนี้หมายถึงรถทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้เขาประกอบมาถูกนะ แต่ว่ารถเครื่องไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ก้านเขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะก้านนะครับก้านถ้าเปลี่ยนมาใหม่ๆอัดมาใหม่ๆเดี๋ยวผมต้องผ่าเครื่องเช็คใหม่นะครับอ่านี่ลูกสูบก็ใหม่ๆตัวหนังสือก็ยังยังดีอยู่ยังไม่หายเลยนะลูกสูบก็ถือว่าเกรดดีอยู่ส่วนเป็นก้านในก้านธรรมดาโอเคครับผมก็มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผมก็กดติดตามกด subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ผมช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ